คำเตือน คลิปนี้จัดทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ก็อยู่กับเน้นฝากอีกเช่นเคยนะ Sweet Bonanza นะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ใครมาดูคลิปนี้คลิปแรกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ โอเค ไหลปะไหลปะ เอา หมุนติ้วติ้วติ้วละ อะไรเนี่ยท่านผู้ชม เออ สี่สองศูนย์ครับ ไหลปะ ยี่สิบ ไม้สองครับท่านผู้ชม อุ้ยคูณห้าสิบไม่ได้ใช้ครับ อ่ะ ไม้นี้หวังผลเลยแล้วกัน ท่านผู้ชม สองเค นะ หนึ่งเปิดครับ สองเปิดยังเงียบนะ ไหล แคนดี้ โอ้ แบบนั้นแหละ สามเปิดนะ โอ้ยคูณห้าสิบฟรีในฟรีมาไหมนั่นอะ เอาอีกไหม มาอีกต้องมาอีก อื้อหือ สุดจัดได้เลิกเลยครับท่านผู้ชม อ่ะพอนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับนี้เน้นฝากขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ